สนับสนุนโดย LH Bank M Choice อัปเดตฟีเจอร์ใหม่ ถอนเงินสดไม่ใช้บัตร พร้อมกดฟรี สี่ ครั้งต่อเดือนที่ตู้ เอ ที เอ็ม ไทยพาณิชย์ทั่วประเทศ
คุณผู้ชมคะทุกๆวันจันทร์ค่ะเราจะมาพบกับคำแนะนำดีๆจาก LH Bank นะคะพรุ่งนี้แล้วก็ขึ้นเดือนใหม่แล้วแล้วก็อยู่ในช่วงกลางปีด้วยดังนั้นเนี่ยเรามาปรับพอร์ตการลงทุนกันหน่อยช่วงเวลาที่ผ่านมามีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายเชื่อว่าพอร์ตของหลายท่านดีบ้างไม่ดีบ้างสลับกันไปแล้วครึ่งปีหลังควรจะปรับพอร์ตอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันเลยค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนเศรษฐกิจโลกเป็นอย่างไรเราก็ควรที่จะลงทุนอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงและความมั่งคั่งในอนาคตของเรานะครับวันนี้มีข้อมูลจากทาง LH Bank น่าสนใจทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดเปลี่ยนสำคัญที่เกิดขึ้นกับโลกในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเมื่อประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาเข้ามาดำรงตำแหน่งแทนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทุกวันนี้ก็เลยตั้งคำถามกันสำคัญว่าเราควรจะจัดสรรปันส่วนกระจายเรื่องการลงทุนจัดสินทรัพย์การลงทุนอย่างไร Asset Allocation คือหัวข้อที่เราพูดถึงกันในวันนี้นะครับและเดี๋ยวเราจะต่อสายพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนจาก LH Bank ด้วยคุณผู้ชมครับไปไล่เรียงกันก่อนนะครับจากกราฟิกแรกที่จะเห็นอย่างชัดเจนก็คือหลังจากที่ทางประธานาธิบดีโจไบเดนขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีก็ประกาศอัดฉีดงบประมาณมหาศาลเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจและทางธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดก็ยังคงยืนยันที่จะใช้มาตรการทางการเงินที่ผ่อนคลายสุดๆกดอัตราดอกเบี้ยในระดับที่ต่ำมันก็เกิดเงินไหลทะลักไปตามจุดต่างๆของโลกเพื่อแสวงหากำไรนี่แหละครับเราก็จะสังเกตเห็นว่าปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาตลาดประเทศเกิดใหม่ถ้าไปไล่เรียงจากดัชนีสำคัญของ เอ็ม เอส ซี ไอ Emerging Markets นะครับซึ่งก็เป็นดัชนีของทาง Morgan Stanley แล้วก็ไปสำรวจ ประเทศเกิดใหม่หนึ่งในสามของขนาดเศรษฐกิจที่สำคัญคือจีนนั่นแหละนะครับอินเดียประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีไต้หวันมีประเทศอื่นๆรวมถึงประเทศไทยที่เศรษฐกิจเติบโตอย่างร้อนแรงด้วย ถ้าไปดูครึ่งบนกับครึ่งล่างเราก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่า ตัวค่าเงินหรือว่า เอ็ม เอส ซี ไอ Emerging Market Currency Index นั้นมันตกลงมาตั้งแต่ช่วงไตรมาสที่สองแล้วก็ค่อยๆขึ้นมาใกล้เคียงระดับเดิมนะครับแต่ ตลาดหุ้นหรือว่าส่วนที่เป็น เอ็ม เอส ซี ไอ Emerging Markets Index มันกลับเพิ่มขึ้นนะครับและเราก็จะเห็นเงินไหลเข้าไปในตลาดประเทศเกิดใหม่อยู่ไม่น้อยแม้ตอนนี้ก็อาจจะเห็นความกังวลอยู่พอสมควรจากอัตราการเร่งตัวของเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาธนาคารกลางสหรัฐก็พยายามออกมาสร้างความมั่นใจนะครับว่าจะยังคงใช้มาตรการผ่อนคลายแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าแต่หลายคนก็เริ่มที่จะคาดเดาแล้วครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระยะเวลาอันใกล้ครับ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญเลยก็คือนโยบายทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่โจไบเดนพยายามที่จะผลักดันไม่ว่าจะเป็น American Rescue Plan นะครับในการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แล้วก็ต่อสู้โควิด สิบเก้า American Job Plan เพื่อที่จะเกิดการจ้างงานให้กับคนอเมริกัน American Family Plan ครับขยายโอกาสด้านการศึกษาไปจนถึงครอบครัว ต้องยอมรับว่าอเมริกาเขาคิดได้ทุกมิติจริงๆนะครับตั้งแต่เรื่องใหญ่ที่ต้องรับมือคืออเมริกาไปจนถึงการจ้างงานไปจนถึงวางแผนอนาคตด้านการศึกษา และถ้าเราไปดูในกราฟิกที่สองครับกราฟิกที่สองคุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับสังเกตง่ายๆเลยจากเรื่องของเงินเฟ้อนี่แหละเงินเฟ้อเป็นปัจจัยสำคัญที่ตอนนี้หลายคนก็กังวลพอสมควร ตอนเจอโควิด สิบเก้า แต่ละประเทศก็โดนถล่มหนักจากพิษของโควิด สิบเก้า แต่ตอนนี้ฟื้นตัวไม่เท่ากันสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศหนึ่งที่ใช้เงินมหาศาลในการอัดฉีดเข้าไปแล้วปรากฏว่ามันก็ดูเข้าท่าแล้วก็ได้ผลพอสมควรนะครับจนตอนนี้หลายฝ่ายอาจจะกังวลว่าเศรษฐกิจโตค่อนข้างร้อนแรงมันก็ไปกดดันครับกับผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอเมริกาสิบปีกลายเป็นว่าปรับตัวขึ้นร้อนแรงทะลุระดับ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วนอกจากนี้ถ้าไปดูนโยบายของโจไบเดนในการอัดฉีดมาตรการทางการคลังมันก็จะยิ่งดันให้ตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสิบปีสูงขึ้นอีกขณะเดียวกันครับนักลงทุนก็เริ่มที่จะให้ราคาแล้วล่ะครับสำหรับความเป็นไปได้ที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย และปัจจัยสำคัญคือผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอเมริกาที่พุ่งสูงขึ้นมันกดดันนะครับสำหรับการลงทุนในหุ้นที่เติบโตสูงในช่วงที่ผ่านมาก็คือหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและพอเห็นการเติบโตเศรษฐกิจโลกแบบนี้มันเริ่มฟื้นตัวขึ้นมันเริ่มการเปลี่ยนกลุ่มจากกลุ่มที่เติบโตร้อนแรงไปกลุ่มที่เป็นหุ้นคุณค่ากลุ่มวัฏจักรที่สอดสอดรับไปตามวัฏจักรเศรษฐกิจทั้งกลุ่มพลังงานสถาบันการเงินและพอมีปัจจัยเรื่องของจีนนะครับเขาก็ไปจัดการเรื่องการผูกขาดทางเศรษฐกิจและคนที่ได้รับผลกระทบหนักๆก็คืออาลีบาบามันก็เป็นปัจจัยกดดันบรรยากาศตลาดหุ้นจีนด้วยนะครับ เรื่องนี้เราก็จะเห็นสิ่งที่คล้ายๆกันนะครับก็คือบทบาทของรัฐบาลกลางธนาคารกลางทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งจีนเองก็ตามตอนนี้พยายามที่จะเข้าไปควบคุมแล้วก็เข้าไปดูแลเรื่องของเสถียรภาพเป็นสำคัญนะครับไม่ให้อะไรมันหวือหวาหรือว่าร้อนแรงจนเกินไปด้วยถ้าไปดูในกราฟิกถัดไปครับคุณผู้ชมครับกราฟิกถัดไปจะทำให้คุณผู้ชมได้สังเกตดูนะครับสำหรับผลตอบแทนจากดัชนีของแต่ละตลาดถ้าไปดูนะครับไล่เรียงกันดูก็ปรากฏว่าช่วงปีที่ผ่านมาต่อเนื่องจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่าง NASDAQ ที่เป็นหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีก็ให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีครับหวือหวาทีเดียวครับรองลงมาก็เป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็กลุ่ม ซี เอส ไอ สามร้อย ของจีนขณะที่ผลตอบแทนโดยรวมนะครับ ที่วัดผ่านทาง เอ็ม เอส ซี ไอ Emerging Markets ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่มันมีปัจจัยหลายอย่างที่กดดันโดยรวมนะครับไปที่ตลาดของกลุ่มประเทศเกิดใหม่และยิ่งสำคัญเจอกับตลาดจีนที่เขาพยายามไปออกกฎเรื่องของการผูกขาดเรื่อง antitrust law และผลตอบแทนพันธบัตรที่เพิ่มสูงขึ้นมันก็ทำให้เงินมันไม่ได้ไหลเข้าไปที่ตลาดประเทศเกิดใหม่อย่างที่เราเคยพบเคยเห็นมาในก่อนหน้านี้มันมีหลายปัจจัยแหละครับขณะเดียวกันเรื่องการปรับลดปริมาณ คิว อี ของเฟดก็ยังคงเป็นเรื่องหนึ่งที่นักลงทุนให้ความสำคัญอยู่ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าทีนี้มองเห็นปัจจัยโดยรวมแล้วนะครับว่าโลกเกิดอะไรขึ้นตลาดการลงทุนของโลกมีอะไรเปลี่ยนแปลงกลับมาดูที่ประเภทของสินทรัพย์ที่คนไทยเรานักลงทุนไทยเรานิยมไปลงทุนครับแยกตามประเภทของกองทุนนี่แหละครับเพราะว่าการซื้อขายกองทุนมันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวกับคนแล้วก็สามารถทำได้โดยง่ายนะครับให้เงินไปกับผู้เชี่ยวชาญคนที่เป็นมืออาชีพไปลงทุนบริหารจัดการกองทุนถ้าแบ่งตามประเภทของความเสี่ยงคุณผู้ชมดูจากกราฟิกนี้นะครับ ซ้ายสุดจะเป็นเสี่ยงน้อยผลตอบแทนก็น้อยตามมันเป็นไปตามวัฏจักรขออภัยครับเป็นไปตามกฎของธรรมชาติเลยนะครับเสี่ยงสูงผลตอบแทนก็สูง ถ้าไปไล่เรียงกันดูที่นักลงทุนส่วนใหญ่ชอบที่จะลงทุนเสี่ยงต่ำหน่อยก็คืออันดับที่หนึ่งก็คือลงทุนในตลาดเงินในประเทศแล้วก็ไล่เรียงขึ้นไปจนถึงกองทุนรวมกองทุนรวมผสมและหวือหวาหน่อยนะครับอย่างความเสี่ยงระดับที่เจ็ดก็ไปลงทุนเฉพาะอุตสาหกรรมเลยก็คือกองทุนกลุ่มเทคโนโลยีกลุ่มสุขภาพระดับที่แปดเสี่ยงสุดๆสำหรับสินทรัพย์ทางเลือกไม่ว่าจะเป็นทองคำน้ำมันหรือว่ารีทของอสังหาริมทรัพย์นะครับทางเลือกมีอยู่เยอะจริงๆครับคุณผู้ชมคุณทวีรัตน์คำถามก็คือแล้วระหว่างนี้เราจะปรับการลงทุนของเราอย่างไรให้รับกับความเสี่ยงและความไม่แน่นอนและปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายขนาดนี้ครับ
ค่ะ จะเลือกเดินทางไหนดีนะคะคำถามนี้มีขึ้นมาในใจเราทุกคนสอบถามกันเลยนะคะ กับท่านผู้อำนวยการสำนักที่ปรึกษาทางการเงิน LH Bank นะคะ คุณเพิ่มศักดิ์ จักร์มงคลชัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณเพิ่มศักดิ์คะตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงกลางปี
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วละค่ะ เชื่อว่านักลงทุนหลายท่านก็อยากจะปรับพอร์ตนะคะ
ฮัลโหล
ถ้าเราเริ่มต้นที่
สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ค่อนข้างน้อยนะคะ
ครับคุณ
ควรจะเริ่มต้นยังไงดีคะ
สวัสดีครับผมได้ยินไหมครับ
ครับ ขออภัยคุณผู้ชมขออภัยคุณเพิ่มศักดิ์นะครับคุณเพิ่มศักดิ์ได้ยินเสียงผมชัดเจนนะครับ
ค่ะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินชัดเจนครับผม
ครับคุณเพิ่มศักดิ์ครับวันนี้เราคุยเรื่องปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรื่องของการปรับพอร์ตนะครับนักลงทุนที่เขาอาจจะรับความเสี่ยงได้น้อยรับความเสี่ยงได้ต่ำเนี่ยมองว่าเขาควรจะปรับตัวอย่างไรแล้วก็ควรจะมีทางเลือกยังไงบ้างครับ
ครับผมก็สำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ค่อนข้างต่ำนะครับเอ่อเราแนะนำให้จัดพอร์ตแบบ ห้าสิบ สี่สิบ สิบ นะครับหรือจะเป็นกองทุนที่เกี่ยวกับตราสารหนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กองทุนหุ้นไทยผสมกับต่างประเทศ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแนะนำให้ลงทุนใน ใน REIT ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับโดยพอร์ตนี้เนี่ย จะมีผลตอบแทนคาดหวังที่ระดับราว ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สาม ปีขึ้นไปนะครับ ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเกี่ยวกับกองที่เป็นตราสารหนี้สักเล็กน้อยนะครับหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าในภาวะแบบนี้นะครับเป็นภาวะที่ bond yield สิบปีเนี่ยเป็นขาขึ้นจากเงินเฟ้อที่ขยายตัวและโอกาสที่เฟดเนี่ยจะปรับขึ้นดอกเบี้ยในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าเนี่ย แต่กองทุนประเภท Fixed Income นะครับที่เป็นที่นิยมและสร้างผลตอบแทนได้ดีสม่ำเสมอในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย จะประกอบไปด้วยพันธบัตรนะครับของประเทศเศรษฐกิจชั้นนำของโลกนะครับแล้วก็มีสัดส่วนของ เอ็ม บี เอส นะครับหรือว่าตราสารหนี้นะฮะที่มีอสังหาริมทรัพย์ค้ำประกันของสหรัฐอยู่ด้วยทำให้กองทุนเหล่านี้เนี่ยได้ให้ให้ผลตอบแทนที่แบบไม่ได้ติดลบในช่วงที่ผ่านมา มาถึงในเรื่องของสัดส่วนของ portfolio นะครับในอดีตเนี่ยอาจจะเคยได้ยินว่าเสี่ยงต่ำนะครับให้ลงตราสารหนี้ไปเลย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ณปัจจุบันนะครับคงเป็นเช่นนั้นลำบากเนื่องจากว่าเราอยู่ในภาวะที่ดอกเบี้ยเนี่ยต่ำมาก ดังนั้นจึงต้องมีการลงทุนในหุ้นและก็ REIT มากขึ้นในอนาคตเมื่ออัตราดอกเบี้ยเริ่มปรับเพิ่มขึ้นและเริ่มทรงตัวเราค่อยไปเพิ่มสัดส่วนในกองทุนตราสารหนี้ให้มากขึ้นกว่านี้ได้นะครับสำหรับกองทุนหุ้นที่มีสัดส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราแนะนำให้ลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐ สิบเปอร์เซ็นต์ ยุโรป สิบเปอร์เซ็นต์ จีนหรือเอเชีย สิบเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นไทย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในกรณีที่นักลงทุนไม่อยากกระจายการลงทุนเองนะครับสามารถไปลงทุนในกองทุนที่ลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกได้แต่กองทุนลักษณะนี้นะครับจะลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐเป็นหลัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของกองทุนครับ
ครับ
ค่ะ
ครับคุณเพิ่มศักดิ์ครับและถ้าเกิดเป็นนักลงทุนที่สามารถรับความเสี่ยงได้ในระดับปานกลางล่ะครับมองสั้นๆกลุ่มสินทรัพย์ไหนที่เขาควรที่จะเข้าไปลงทุนดีครับอาจจะเป็นคนที่อายุไม่เยอะหรือว่ากล้าเสี่ยงขึ้นมาหน่อยครับ
ครับผมสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้มากขึ้นนะครับขอเริ่มความเสี่ยงที่ระดับกลางก่อนนะครับเราแนะนำให้จัดพอร์ตแบบ สามสิบ หกสิบ สิบ นะครับโดยให้ลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กองทุนหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ REIT สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยสัดส่วนที่เป็น กองทุนหุ้นนะครับเราแนะนำให้ลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยุโรป สิบเปอร์เซ็นต์ จีนหรือเอเชีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไทย สิบเปอร์เซ็นต์ โดยพอร์ตนี้เนี่ยจะมีผลตอบแทนคาดหวังที่ระดับราว เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาสามปีขึ้นไป สำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงนะครับพอร์ตจะเป็นแบบ ยี่สิบ เจ็ดสิบ แล้วก็ สิบ นะครับโดยจะแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อมาช่วย hedging portfolio รวมถึงเป็นกองทุนสำหรับปรับพอร์ตในยามที่ตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับไม่จำเป็นว่าเสี่ยงสูงนะครับจะต้องลงทุนในกองทุนหุ้นทั้งหมด สัดส่วนของกองทุนหุ้นนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะโดยแบ่งเป็นสหรัฐ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยุโรป สิบเปอร์เซ็นต์ จีนหรือเอเชีย สิบเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นไทย สิบเปอร์เซ็นต์ และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยแนะนำให้ลงทุนในกองทุนประเภท thematic สักสองกองนะครับกองละ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่น กองทุนที่ลงทุนในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับรถยนต์ อี วี นะครับกองทุนด้าน Innovation กองทุนด้าน Genomics หรือว่ากองทุนที่เกี่ยวกับพลังงานสีเขียวนะครับขึ้นอยู่กับความชอบและความถนัดของนักลงทุนโดย portfolio นี้นะครับจะมีผลตอบแทนคาดหวังที่ระดับราว สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับในระยะเวลา สาม ปี สำหรับมุมมองสั้นๆนะฮะต่อ asset class ต่างๆนะครับขอเริ่มต้นกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐก่อนนะฮะเรามีมุมมองที่ดีต่อตลาดหุ้นสหรัฐไม่ว่าจะระยะกลางถึงระยะยาวสำหรับระยะสั้นเนี่ยมีความผันผวนอยู่แล้วซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติในช่วงไตรมาสสามของปีนี้นะครับเชื่อว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยจะชะลอการขยายตัวขึ้นนะครับจากฐานที่สูงขึ้นในปี สองพันยี่สิบ แต่ในช่วงไตรมาสสี่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะประเด็นในเรื่องการลดปริมาณเงิน คิว อี ปัจจุบันอยู่ที่เดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านเหรียญเนี่ยคงจะเป็นประเด็นที่มีการพูดถึงกันมากขึ้นซึ่งจะส่งผลให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยมีความผันผวนที่มากขึ้นเช่นกันนะครับถัดมานะครับเป็นตลาดหุ้นยุโรปนะครับเราก็มีมุมมองที่เป็นบวกต่อตลาดหุ้นยุโรปเช่นกันโดยมีปัจจัยสนับสนุนมาจากการฉีดวัคซีนที่รวดเร็วนะครับตัวเลขการฉีดวัคซีนของกลุ่มยูโรโซนรวมกับสหราชอาณาจักรเนี่ยอยู่ที่เกือบสี่ล้านรายต่อวันแล้วนะครับปัจจัยนี้เนี่ยจะทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยกลับมาฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับถัดมานะครับเป็นเรื่องของตลาดหุ้นจีนนะฮะปีนี้เนี่ยดูจะมีความผันผวนที่ค่อนข้างมากนะครับเนื่องจากว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีมากถึงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบ หรือช่วงสองปีก่อนหน้านี้ทำให้ปีนี้เนี่ยอาจจะได้ผลตอบแทนที่ไม่โดดเด่นนักนะครับในภาพรวมเนี่ยเรายังมองว่าจีนเนี่ยเป็นตลาดที่น่าลงทุนในระยะยาวนะครับเนื่องจากว่าประชากรในประเทศที่มีรายได้ปานกลางเนี่ยมีสูงถึงแปดร้อยล้านคนนะครับแล้วก็นโยบายภาครัฐเนี่ยก็ยังสนับสนุนให้มีการบริโภคภายในประเทศอยู่ด้วยนะครับถัดมานะครับเป็นตลาดหุ้นไทยนะครับนับตั้งแต่เข้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยอาจจะดูว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยไม่ค่อยไปไหนวิ่งอยู่ในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดเป็นส่วนใหญ่ปีที่แล้วเนี่ยก็ให้ผลตอบแทนติดลบนะครับแต่ภาพจากนี้ไปตลาดหุ้นไทยเนี่ยดูดีขึ้นนะครับโดยมีปัจจัยมาจากการฟื้นตัวของกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่จะเริ่มเร่งตัวขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะครับซึ่งเป็นช่วงที่น่าจะมีการฉีดวัคซีนที่รวดเร็วขึ้นความเชื่อมั่นที่กลับมาเนี่ยจะส่งผลให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีเสถียรภาพที่ดีขึ้นนะครับแนะนำให้ลงทุนในกองทุนหุ้นไทยที่มีผลงานที่ดีและสามารถเอาชนะตลาดได้ในระยะยาวนะครับบางกองเนี่ยนักลงทุนไปลงทุนในช่วงดัชนี หนึ่งพันแปดร้อย จุดเมื่อช่วงต้นปี สองพันสิบแปด นะครับถึงมาตอนนี้เนี่ยยังได้กำไรหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลย สุดท้ายนะครับเป็นกองทุนอสังหาริมทรัพย์นะฮะหรือว่า REIT เราแนะนำให้ลงทุนใน Global REIT นะครับในช่วงนี้เนื่องจากว่า Global REIT เนี่ยจะมีการลงทุนในสหรัฐเกินครึ่งหนึ่งของพอร์ตนะครับรองลงมาเนี่ยจะเป็นประเทศในยุโรป ซึ่งกลุ่มประเทศเหล่านี้นะครับมีการฉีดวัคซีนที่มีประสิทธิภาพล่าสุดสหรัฐก็กลับมาดำเนินชีวิตตามปกติได้มากขึ้นนะฮะหลังจากที่แบบฉีดวัคซีนกันครบไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วนะครับ bond yield นะฮะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาก็จริงแต่อัตราเงินปันผลของกลุ่ม REIT เนี่ยยังถือว่าน่าสนใจอยู่มากกว่าพอสมควรนะครับสุดท้ายนะครับ สำหรับ นักลงทุนนะฮะทุกระดับความสามารถในการรับความเสี่ยงไม่ว่าจะเสี่ยงต่ำกลางและสูงจากสัดส่วนของพอร์ตการลงทุนที่เราได้แนะนำไปนะครับนักลงทุนสามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับความชอบและความสามารถในการรับความเสี่ยงของแต่ละท่านได้ตามความต้องการนะครับซึ่งการจัดพอร์ตที่มีการกระจายความเสี่ยงที่ดีจะช่วยให้นักลงทุนเนี่ยสร้างผลตอบแทนที่ดีและสม่ำเสมอได้ในระยะยาวครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณเพิ่มศักดิ์นะครับ
ได้ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับคุณเพิ่มศักดิ์ จักร์มงคลชัยนะครับผู้บริหารจากทาง LH Bank ก็ให้ข้อมูลที่ดีกับนักลงทุนนะครับ เน้นย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่รับกองความเสี่ยงได้น้อยหน่อยนะครับก็ ห้าสิบ สี่สิบ สิบ รับได้ปานกลางก็ สามสิบ หกสิบ สิบ และณตอนนี้คุณผู้ชมครับบริการใหม่จาก LH Bank M Choice ครับให้สามารถร่วมกันสับเปลี่ยนซื้อขายกองทุนได้นะครับจาก สิบสอง บลจ.ชั้นนำและณตอนนี้ผู้ใช้บริการของ LH Bank M Choice ก็สามารถฝากถอนเงินสดได้ผ่านทาง คิว อาร์ Code ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และยังสามารถกดเงินได้ที่ตู้ของธนาคารไทยพาณิชย์ด้วยนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้บัตรเดบิตแต่อย่างใดและตอนนี้สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า LH Bank ถอนเงินสดไม่ใช้บัตรผ่านทางแอปพลิเคชัน LH Bank M Choice กดเงินฟรี สี่ ครั้งต่อเดือนจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้สอบถามรายละเอียดได้ที่ หนึ่งสามสองเจ็ด ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันต่อค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมชี้นะคะว่าอุตสาหกรรมของไทยยังแข็งแกร่งค่ะ